วันนี้ จะอยู่ยังไงดีเนี่ยโหย สวัสดีครับเย่ตอนนี้มาพบกับช่องกันมิมี่เย่ และตอนนี้นะทุกคน เราก็สร้างหมู่บ้านมา คือหมู่บ้านแรกเดี๋ยวให้ดู อันนี้ skin แบบเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเอามันเปลี่ยนแบบไม่ได้ งั้นขอ ตีไปก่อนเลยแล้วกัน อย่างแรกที่เรา ที่เดี๋ยวทุกคนจะจำกันไม่ได้นะทุกคน นั่นก็คือใช้หมวก ใส่หมวกนี่ คราวนี้ทุกคนรู้ยังครับเมื่อเป็นผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา อืม ผมคือ กันที่เล่นในแมปมิวนะทุกคน นี่ครับนี่คือตัวของผมเอง จริงๆผมมี skin อื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ skin ยังเลือกไม่ได้ นี่ผมที่เล่นใน map มิวแมมแกงนะคะ นี่ที่ผมเล่นใน map นี่ เออช่องผมเล่นกับช่องมิวแมมแกงนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านต่อกันนะครับ จะเป็นเว็บสร้างต่อกันเลยนะครับ ไปสร้างเลย แบบแป๊บนึงเออแบบแล้วโอ้ย โอเคเดี๋ยวมาสร้างบนเพชรก่อนจริงๆผมมีหลายหมู่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำหมู่บ้านห้าดู จะบอกชื่อหมู่บ้านเวลาถ่ายคลิปทุกคนจะได้รู้ว่านี้ผมมีหมู่บ้านแล้ว จุบจุบจุบ จุบจุบ โอเคนะครับ สั่งไปต่อเลยนะครับ โอเคแล้วก็จะ โค้งโค้งโค้ง เอิมซัก ลดอันนี้ไปแล้วก่อนดีกว่า เออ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  เออ ลบอันนี้ออกไปเลยดีกว่า โอเค วันนี้สร้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแนะนำบ้านนะครับโอเค ย้ำอีกทีชื่อช่องเราชื่อว่ากันมิมี่ ที่ถ่ายวันบล็อกไปนะทุกคน ตอนนี้ถึง อี พี สามอยู่ ตอนนี้ถึง อี พี สามอยู่นะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ถอยเลยเพราะตอนนี้ มิวตอนนี้ อยู่บ้านเรายังไม่ได้ไปบ้านมิวเลย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะทุกคน เมื่อโดนขัง ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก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  ตอบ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  ตึบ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  โอเค นี่มันนำบ้านชื่อบ้านผู้ชื่อบ้านอะไรพวกนี้ นะครับเดี๋ยวขอสร้างชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อนก่อนครับ โอเคสร้างเสร็จแล้ว เนื้อหมู่บ้านอันนี้คือหมู่บ้านแรกนะที่พวกเราสร้าง นี่บ้านไฮโซจะเป็น จะเป็นพวกเป็นบ้านแบบบ้านคอนกรีตอะทุกคน จะแนะนำบ้านบ้านอะไรครับ นี่ครับก็ตอนนี้เอาเอาชีวิตรอดอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวปรับหน้าชีวิตรอดก่อน นี่นะครับนี่คือบ้านของผมเองบ้านสีส้ม เออนี่พักผ่อน อันนี้ผมสร้างมั่วซั่วไปเลย ผมสร้างมั่วซั่ว นี่คือบ้านของมิวมิเอ้ย มิว เมมแกงนะทุกคน แล้วนี่ของเมมแฟมิลี่แกงสด นี่ดูรอบๆบ้านของเขาเลย สีชมพูเอ้ยไม่ใช่ สีม่วงอ่อนก็สีฟ้าแต่เขาชอบม่วงอ่อนแต่ว่า อันนี้มองไงมันก็ชมพูอะทุกคน สงสัยเขามองสีผิด โอเค ให้ดูข้างในบ้านผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ปิดค่ะ คิดไม่ได้ นี่คือ ทีวี อันนี้คือ เอออะไรนะ คือเทคเฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า เพื่อนเราใส่ให้นะทุกคน นี่ก็มี ตัวสนุกแล้วก็มีเกม Minecraft ให้เล่นด้วยเว้ย เว้ยตก นี่ก็คือห้อง enchant ของ นี่ก็คือก็ห้องเก็บของ นั่นเตียงนอน เวลามองแล้วมันจะเห็นเป็นอย่างเงี้ย นี่คือของ แล้วก็ เราไปรีวิวบ้าน นิว กันก่อนต่อไปเลย นิวอีกอีก นี่คือบ้านของเขา บ้านของเขามีนี่มันถ้าโต๊ะอาหารเขาก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ผมไม่ได้ใช้อย่างนี้ เพราะผมไม่มีโต๊ะอาหารโอ้ย หาทุบหาโต๊ะทีนะอืม กระโดดกระโดด กระโดด กระโดดไหนไปดูข้างบนสิ มีอะไรมั่ง โล่งโจ้งเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรโล่งโจ้ง ไปดูบ้าน เมมแฟมิลี่แก๊งสองกันทุกคน ถ้าทุบแล้วทำไมจะใส่ประตูอีกด้านเหรอ น่าจะอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้ว นี่คือโต๊ะคอมแล้วก็มีอุ้ยมันทะลุไปเลย ก็มีอยู่แค่นั้นนะ บ้านไฮโซ ให้ดูบ้านอื่นต่อไป บ้านไฮโซบ้าน แล้วต่อไป นี่ไม่ใช่หมู อันนี้ที่เราถ่ายคลิปไปนะทุกคน นี่เดี๋ยวไปดูเลย อืมที่เราถ่ายคลิปไปนี่ นี่ที่เราถ่ายคลิปไป ที่ เราพูดเอ้ยอันนั้นอันนั้นเราไม่ได้พูด อันนี้มิวอ่ะก็ช่วยเราทำแล้วเราทำด้วยแต่ ตอนนี้มิวไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นกับมิวเลย นี่จะมีแค่อันนี้อย่างเดียว ไปต่อ แค่นี้แหละ เราไปพบไททันอะแค่นี้แหละ ไปพบไททัน นี่คือหมู่บ้านขน แกะ ดุ่ม นี่คือหมู่บ้านของแกะขนแกะซีซ่า ซีซ่า ของ สมบัติ นี่คือบ้านของไม่มีบ้านมีไม่มีบ้านมีเลยนะ มี มีคุกเกอร์ มีคุกเกอร์ด้วย อืมที่นี่ก็มีแค่นี้นะทุกคน แล้วต่อไปก็กินได้ บ้านเรามีเยอะมากทุกคนบอกเลย อีกหมู่บ้านเดียว ให้อีกสองบ้าน คือ บ้านนี้ โอ้ย นี่คือหมู่บ้านปกติไม่ใช่หมู่บ้านอะไรพวกขนแกะแร่นะทุกคนอันนี้ บ้านปกติเลยนะทุกคน ให้ดู นี่คือหมู่บ้านปก ติ นี่คือบ่อน้ำพุหนึ่งของเรา เอ๊ะไม่ใช่น้ำพุเลย บ่อน้ำ มีแค่นี้ <laughs> แล้วก็ไปแนะนำบ้านก่อนอันนี้บ้านที่เราสร้างมาเพิ่มนะเผื่อมี เผื่อมีคนเล่นจะเล่น แบบคนหนึ่งนี่คือบ้านของเรา โอ้ย เปิด ก็ จะไปหาวิวนะทุกคน อืม ก็มีแค่นี้เฮ้ยลืม บ้านมี แล้วก็จะมีหินขาวครอบเลย มีคนกรีดอยู่คนเดียวนะ เรื่อง เข้าไปข้างใน นี่ ก็มีที่บังด้วยนี่แหละจะมาชมวิว โอเคหมู่บ้านนี้ก็จบไปแค่นี้ แต่อีกบ้านหนึ่ง บ้านนี้ปะบ้านบ้านสุดท้ายเราไม่ได้เขียนชื่อไง ก็ลืม อันนี้ใช่ปะ คืออะไรอ่ะ ไม่น่าใช่ทุกคนหมู่บ้านนี้ไม่น่าใช่ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนละกันทุกคน ใครชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานะครับ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งสิ ให้ดูหมาทำ นี่คือเอาชีวิตรอดตลอดหาเอง หาเองคือยัง คือยังไม่ ขนแกะยังไม่ครบอ่ะขนแกะเหลืออันหนึ่ง เนี่ยบอกเฮ้ย เฮ้ยทาน เฮ้ยเจอทาน ต้น อันนี้ไม่ใช่ ทุกคนอันนี้ไม่ใช่แล้วทุกคน ผิดผิดแมป ผิดแมปโทษทีผิดแมป ไม่ใช่แมปรองจงขนาดนี้ นี่แบบนี้ แบบที่เป็นถ้ำที่เราหาเองตลอดเลย นี่ ตอนนี้ยังมีคนแกะแค่สองอันไม้ยังเอ้ยไม้อะครบ คนแกะแค่สองอันเนี่ย เนี่ยคนแกะสอง เนี่ยไม้สาม เนี่ยอย่างเงี้ย ตอนนี้ แกะอยู่ไหนไม่กล้าออกไปอ่ะ ขอบอกเราไม่กล้าออกไป โอเค แล้วก็ขอจบคลิป ในเพียงเท่านี้ นะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ปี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 